ถ้าคุณต้องการรองเท้านะครับสำหรับทำเวลานะครับหรือต้องการ New พี บี นะครับคู่นี้นะครับไม่เหมาะสำหรับคุณ คุณปิดคลิปนี้ไปได้เลย สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับมีรองเท้าอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันสักคู่หนึ่งนะครับ ก็คือเจ้านี่ครับ Pan นะครับเป็น Pan Hedes นะครับ ก็เป็นรองเท้านะครับราคาประหยัดของ Pan อีกคู่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับอ่าเพราะว่าเมื่อก่อนนะผมใช้เจ้า Pan นะครับตัวนี้ Pan Runday นะครับเป็น Runday สี่ ซึ่งก็เอาไปลงวิ่งนะครับ fun run นะครับหรือว่าจะซ้อมวิ่งนะครับก็ลงมาหลายสนามแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับที่ผมไปวิ่งมานะครับ ก็ทุกอย่างนะครับก็ผ่านไปด้วยดีนะครับจบกันมาด้วยดีเนาะไม่เคยบาดเจ็บนะครับจากการไปวิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมินินะครับหรือ fun run เนาะนะครับแต่ปัญหาก็คือว่ามันเริ่มเก่านะครับตัวโฟมนะครับมันเริ่มเริ่มเริ่มเสื่อมสภาพเนาะการซับแรงนะครับมันก็เริ่มน้อยลงนะนะครับก็แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีความรู้สึกว่าเวลาวิ่งพวกมินินะครับจะมีความร้อนสะสมภายในหน้าเท้าตรงนี้เยอะนะครับอาจจะมีนิ้วพองนะครับได้เนาะก็เลยไปจัดเจ้าตัวนี้มาแทนนะครับอยู่ในช่วงโปรโมชั่นพอดีนะครับลดราคาเหลือห้าร้อยบาทนะครับกับเจ้า Pan Hedes นะครับสีชมพูนะครับต้องสีชมพูเท่านั้นนะครับถ้าเป็นสีอื่นจะอยู่ที่แปดร้อยนะครับถ้าเป็นสีชมพูเหลือห้าร้อยบาทนะครับก็เลยจัดมานะครับแล้วก็ลองไปซ้อมวิ่งดูนะครับก็รู้สึกว่านะครับนิ่มนะครับกระชับสบายเท้านะครับนุ่มเลยนะครับแต่ว่ามันมันไม่ค่อยส่งเท่าไหร่นะครับคือเวลาลงเท้าไปแล้วอยากจะทำเวลาอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่แน่นอนสำหรับคู่นี้นะครับแต่ถ้าสำหรับสายสุขภาพนะครับงบน้อยๆทำงานได้ค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยนะครับดีเงินเดือนเดือนละ เก้าพัน นะครับจะให้ไปซื้อรองเท้าคู่ละ สามสี่ พันมาวิ่งมันก็คงไม่ใช่เนาะนะครับก็เลยอยากจะให้เจ้า Pan ตัวนี้เป็นตัวเลือกนะครับอ่าลองคิดเล่นๆนะครับเพื่อนๆมีเงินเดือน เก้าพัน นะครับ เก้าพัน นี่คือค่าแรงขั้นต่ำตามรัฐบาลเลยนะวันละสามร้อยนะครับหักค่าเช่าบ้านไปสองนะครับเหลือ เจ็ดพัน เจ็ดพัน หักค่าน้ำค่าไฟไปสัก หนึ่งพัน อ่าเหลือเท่าไหร่เหลือหกกินวันละร้อยนะครับสามสิบวัน สามสิบวันก็อีก สามพัน นะครับเหลืออยู่ สามพัน ละ สามพัน นะครับมีค่าเน็ตบ้านกับค่าโทรศัพท์มือถือหักไปอีก หนึ่งพัน ถ้า ซื้อมอไซค์นะครับมีผ่อนมอไซค์อีกนะครับหักไปนะครับค่าน้ำมันรถเวลาไปทำงานค่าสำรองในบ้านนะครับเหลือ หนึ่งพัน ไม่ถึงด้วยและจะให้ผมไปซื้อรองเท้าแบบเทพๆราคาแพงๆมาวิ่งก็คงไม่ใช่เนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเอารองเท้าพวกนี้นะครับมาแนะนำนะครับสำหรับคนงบน้อยที่อยากจะดูแลสุขภาพอยากออกมาวิ่ง อ่ะมาดูตามสเปค Pan เขาได้เคลมไว้นะครับ ตัวหน้านะครับผ้า upper นะครับเป็นผ้าตาข่ายนะครับสามมิลลิเมตรมั้งนะครับทอมานะครับแล้วก็ตัวด้านในนะครับก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆผ้าฟองน้ำนะครับรูพุนนะระบายอากาศได้ดีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าตัวข้างๆตัวภายในเนี่ยมันโป่งมากเลยนะครับตรงหัวรองเท้านะครับเป็นหนังนะครับเพื่อความทนทานเนาะเวลาใส่เวลาเผื่อผิดพลาดนะครับไปเตะไปเฉี่ยวอะไรเข้านะครับตัวเนื้อผ้ามันจะได้ไม่ฉีกขาดเนาะแล้วก็จะมีตัวข้างๆนะครับนี่ครับเป็นโพลีนะครับเป็นใยโพลีนะครับช่วยดึงนะครับดึง ตัวหน้าผ้านะครับไม่ให้ฉีกขาดง่ายเนาะช่วยประคองหน้าเท้าเราด้วยนะครับอืม ส่วนตัวพื้นโฟมนะครับพื้นตรงนี้เป็นพื้นโฟมนะครับ อี วี เอ นะครับสามารถซับแรงกระแทกนะครับได้ดีในระดับหนึ่งนะครับอันนี้บริษัทเขาพูดมานะครับตามสเปคตัวพื้นด้านล่างนะครับก็เป็นพื้นยางก็จะมีแค่ตรงช่วงสีดำตรงนี้นะครับที่เป็นพื้นยางเนาะแล้วก็ นี่ตรงช่วงนี้นะครับที่เป็นยางนะครับส่วนตรงหัวปลายตรงนี้เป็นโฟมนะครับอ่าก็จะมีการสึกหรอ พอสมควรนะครับแต่ตรงนี้เป็นยาง นะรองเท้ายืดหยุ่นให้การบิดตัวได้นะครับอ่า ส่วนเจ้าลันเดย์นะครับตัวยางนะครับมันวิ่งมายันตรงกลางเท้านะครับเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะกระด้างกว่านะครับก็ตัวส้นเท้านะครับก็ทำการล็อกส้นเท้าได้ดีนะครับแน่นนะครับนี่ขนาดผมเผื่อเบอร์ออกไปอีกหนึ่งเบอร์นะครับหัวรองเท้าเนี่ยเหลือๆนะครับตัวส้นเท้าก็ยังล็อกแน่นกระชับนะครับสามารถวิ่งได้สบายๆเลยนะครับผมเอาไปลอง fun run มาจบไปสนามหนึ่งแล้วนะครับก็ดีทีเดียวนะครับไม่เจ็บนะครับไม่บาดเจ็บไม่เป็นรองช้ำนะครับไม่รู้สึกว่ามันกระแทกนะครับผมใส่ชุดมาสคอตไปวิ่งด้วยนะนี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูมาครับนะนะครับก็ สบายๆนะครับกับรองเท้าราคาคู่ละ ห้าหกร้อย บาทนะครับเพราะว่าเราเป็นสายสุขภาพนะครับเราไม่ใช่สายวิ่งแข่งที่จะต้องทำความเร็วนะครับเอารองเท้าที่มันเหมาะกับตัวเราดีกว่าเนาะก็โดยรวมนะครับก็ระบายอากาศดีนะครับจากที่ไปลองใส่ระบายอากาศได้ดีเลยนะครับ support ได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่เจ็บนะครับน้ำหนักตัวผมก็เก้าสิบกว่ากิโลนะที่ไปวิ่งนะครับก็ยังจบมาได้แบบสบายๆนะครับแต่ปัญหาที่เจอสักอย่างหนึ่งก็คือพื้นรองเท้านะครับกับทางลาดยางนะครับที่เปียกน้ำลื่นลื่นมากต้องบอกเลยนะครับไม่ใช่ลื่นธรรมดาลื่นมากลื่นจนเกือบล้มเพราะว่าไปวิ่งนะครับสนามที่เอามันไปใส่เนี่ย นะครับมันเป็นพื้นลาดยางนะครับแล้วตรงจุดให้น้ำนะครับมันก็จะมีพวกน้ำนะครับที่ นักวิ่งเพื่อนๆนักวิ่งนะครับล้างหน้านะมันก็จะเปียกอยู่ตามถนนนะครับพอใส่เจ้าคู่นี้ไปเจอนะครับอาการลื่นออกเห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับนะครับก็เป็นข้อเสียอย่างเดียวนะที่ผมเจอจากเจ้าคู่นี้นะครับอย่างอื่นก็ยังไม่ไม่เห็นอะไรเลยนะครับก็เดี๋ยวจะทดลองวิ่งไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับเอาเจ้ารองเท้า Pan นะครับ Hedes มาแนะนำเพื่อนๆนะครับใครสนใจก็ลองเข้าไปดูนะครับที่ Pan Thailand ก็ได้นะครับช่วงนี้กำลังมี ส่วนลดเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า Predator นะครับ Pro Skipper Hedes หรือเจ้า Runday ห้า นะครับอ่า นะก็มันก็ไม่ใช่รองเท้าที่แย่นะครับแต่มันก็คงไม่ได้ดีเวอร์เท่ากับคู่แพงๆหรอกนะครับแต่ก็บอกแล้วไงว่าเน้นสำหรับสายสุขภาพงบน้อย นะครับคุณจะได้รองเท้าหนึ่งคู่นะครับเพื่อเป็นรองเท้าคู่กายนะครับเอาไปออกกำลังกายที่มารีวิววันนี้นะครับไม่ใช่ว่าผมเป็นกูรูรองเท้านะแต่ผมใช้จากความรู้สึกที่ผมเอาไปใช้งานจริงนะครับเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ